ซึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันเลยครับพบรายการ Dead in Gamer กับคุณระบายตอนนี้ในเกม The Respawnable Respawnable หรือช่างหาอะไรก็ครับ ตอนนี้เราอยู่ในอัปเดตใหม่นะ เป็นอัปเดตอ่า ของนักเดินทางนะ เป็นอัปเดตนักเดินทาง นักเดินทางทะเลทรายนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะ แต่ว่ามันทำเสมือนของอีเวนต์คริสต์มาสเลยดูดิ รูปดาวสีฟ้า คือจริงๆแล้วอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์เออมันเคยจัดมาแล้วนะครับ เป็นอีเวนต์ประจำปีหรือมั้ง เพราะว่าปีที่แล้วมันก็จัดนะครับ มันแจกเป็นบาซูก้าน้ำแข็งสีฟ้านั่นเองนะครับ ก็ พวกคนต่างประเทศก็ได้กันนะครับ คนไทยเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ทำไมผมแต่งบราซิล เพราะว่าอีเวนต์นี้ มันเป็นอีเวนต์ที่โคตรห่วยเลย แต่ว่าปืนมันดีนะครับ อ่ะ ดูนะครับ อีเวนต์นี้นะครับ มันแจกปืนอะไรกันบ้าง หนึ่งนั่นเองนะครับ คือปืนบาซูก้าน้ำแข็งนู่น สองปืนกีตาร์ สามปืนครก สี่ปืนอ่าไรเฟิลต่อต้านวัตถุหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยอ่าน แล้วก็ปืนกล สำหรับมือใหม่คู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นปืนกลที่มันเคยแจกมาแล้ว มันเคยแจกแล้วปืนกลเนี่ย แล้วก็อาวุธของปีนี้นะครับ ก็คือปืนอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปืนลูกซองหรือมันเป็นปืนกลหรือมันปืนปืนหาอะไรนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นตระกูลปืนลูกซองละมั้งครับ คล้ายๆนะ หรือไม่ก็ปืนกลล่ะนะครับ มีเวลาห้าวันนะครับต่อหนึ่งอาทิตย์ จัดสามอาทิตย์นั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับ เอาง่ายอีเวนต์นี้จะมีของสามอย่างนั่นเองครับ หนึ่งสีเขียวคือ speed ไฟฟ้านั่นเองนะครับ speed ไฟฟ้าจะเพิ่มความเร็วให้กับคุณเวลาที่คุณเดินแบบแบบเก็บปุ๊บคุณก็เป็น speed hacker ไปเลยครับ จริงเกมนี้หลายคนเกลียด speed hacker นะครับ แต่ผมว่าพวกที่มันไม่ใช่ speed hacker จะชอบอีเวนต์นี้นะ ส่วนสีแดงนะครับ เพิ่มเลือดหลังจากที่คุณเลือดลดนั่นเองนะครับ ส่วนสีฟ้าผมไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรได้ มันเป็นลูกเกาะผมเก็บมา มันก็ไม่เห็นกันอะไรได้นี่นะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะมีสองตัวหลักนั่นเองนะครับ ก็คือหนึ่งนักเดินทางทะเลทรายนะ ก็ส่วนตัวที่สองคือนินจานั่นเองนะครับ คือผมก็รู้อยู่แล้วไอ้นินจาตัวนี้มันจะมาเพราะว่าผมก็เห็นในของ ดี แอล เขาปล่อยภาพออกมาก่อนแล้วนะครับ ผมไปดูที่เว็บติดตามเข้ามา ไปเจอใน Google โดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าผมตามหาแบบหาแบบเว็บมันอยู่ไหนวะ สุดท้ายก็ไปเจอครับ เออ เห็นมันปล่อยนินจามา แล้วก็รู้ว่ามันจะมาเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยแบบอือหือไม่รู้เหมือนกันว่าจำตอนผมก็เลยนอนดึกนะครับ ถ้าใครสังเกตเวลาตอนที่ผมถ่ายคลิปอ่ะ มันจะมีอยู่ด้านบนขวามือด้านบนนะ มันขึ้นมาห้าทุ่มนั่นแหละครับ คืออีเวนต์มันมาห้าทุ่มตรงอ่ะ อืม อ่ะนะครับ เราคือผมจะขออธิบายก่อนนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวชุด อ่า เดี๋ยวอ่านชื่อชุดก่อน อ่า แพ็กทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับ มันเป็นชุดนักเดินทางนั่นเองนะ โอเคนะครับ คือมันมี อ่า สำหรับอุปกรณ์ที่มันอนุญาตให้ใช้ในอีเวนต์เนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรพิเศษเลย อ่ะ เรามาดูอันแรกนะครับ อันแรกก็คือปืนกลทหารผ่านศึกนั่นเองครับสีทองทอง อันที่สองปืนกลสำหรับมือใหม่ อันที่สามปืนกลใหญ่ปืนกลมือคือ Gatling มือนั่นเองนะครับของอีเวนต์ Road to Glory นะส่วนอันที่สี่ก็ปืนเอ่อปืนกลผู้ดีเอ้ยปืนกลไฮโซ ผมไม่รู้เหมือนกันมันไฮโซตรงไหนวะห้า minigun นั่นเองนะครับหกระเบิดธรรมดาเจ็ดก็ปืนปักแตนนี่นะครับนี่คืออาทิตย์ที่หนึ่งสำหรับดาวทองแดงสำหรับดาวเงินนะครับอาทิตย์ที่สองมันคือมันให้ใช้ปืนเป็นปืนของนินจานั่นเองนะครับเป็นนินจาที่มันจะมาในอาทิตย์หน้า แต่ว่า อีเวนต์นี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือ อ่าไอชุดทหารผ่านศึกเนี่ยมันขายทุกมันขายจนกว่าจะจบอีเวนต์แต่ว่าชุดนินจามันขายแค่อาทิตย์ที่สองอย่างเดียวครับพอจบอาทิตย์ที่สองปุ๊บมันไม่ขายแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่เดียวแบบบังคับให้คนจะซื้อมากเลยอะนะครับต่อไปปืนไรเฟิลซูมยิงต่อไปครับปืนหมาป่าเหล็กปืนเรนโบว์เอ็นปืนทหารผ่านศึก นะครับปืนลูกซองพลาสมาระเบิดเวลาแล้วก็ปืนซัตเทอร์นะจากอีเวนต์ Summer Camp นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอาทิตย์ที่สามเป็นอาวุธขั้นสุดยอดนั่นเองนะครับหนึ่งคือปืนอ่ายิงระเบิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับเป็นของรางวัลอีเวนต์จากอ่าอีเวนต์อ่าอะไรนะ เอ่อ Ganic Festival Ganic Festival นั่นเองนะครับเป็นงานปาระเบิดแล้วก็ปืนไฟนั่นเองนะครับจากงานอีเวนต์ Road to Glory นะครับแล้วก็ปืนครก ปืนกลต่อต้านวัตถุนะครับแล้วก็เอ่อปืนแล้วก็ระเบิดมือระเบิดอะไรแหละแล้วก็ปืนกลสำหรับมือใหม่แล้วก็ของดีสีธัญญาเลยครับปืน Battle Ram อ่านะครับคือทุกท่านเห็นใช่ไหมครับว่าแต่ละอาทิตย์จะมีของรางวัลของอีเวนต์ต่างๆมาร่วมด้วยเพราะว่า ดี แอล เขาบังคือเขาไม่บังคับครับมันเป็นอาวุธเสริมสมมุติคนที่เขาไม่มีไม่ไม่รู้จะเอาไม่รู้ว่าจะซื้อของยังไงครับมันเช่นไม่รู้จะซื้อปืนหมาป่าเหล็กยังไงซื้อเรนโบว์เอ็นยังไงซื้อพวกปืนกลสำหรับไอซื้อปืนกลหารมาศึกยังไงครับคือเขาก็เลยเอาของรางวัลจากอีเวนต์มาครับเพื่อที่จะให้ไม่โกงครับแล้วก็พวกของที่มันใช้เงินซื้อด้วย นะครับก็คืออาทิตย์ที่หนึ่งให้ใช้เป็นปืนกลมืออาทิตย์ที่สองให้ใช้เป็นปืนซัตเทอร์เลยนะอาทิตย์ที่สามให้ใช้ปืนไอ ปืนยิงระเบิดอัตโนมัติแต่ผมไม่รู้อาทิตย์ที่สามจะมีคนใช้ไหมเพราะเป็นปืนที่โคตรกากเลยเนี่ยมันควบคุมยากนะครับสำหรับคนต้องเล่นเป็นอ่ะมันต้องยิงชิ่งกำแพงอัดข้างบนให้ตกลงล่างประมาณเนี้ย นะครับ โอเค แล้วก็ของรางวัลแบบมันเป็นอะไรที่เออสำหรับคนที่ไม่มีเงินรู้ไม่รู้ว่าจะซื้อชุดบราซิลไงมันก็ถือว่าดีนะครับเนี่ย ปืนกลสำหรับมือใหม่คู่นั่นเองนะครับ โอเคถ้าเกิดผมเปลี่ยนลายอาวุธอ่ะผมเปลี่ยนกลับปุ๊บ เอาผมไปดูที่รางวัล เนี่ยครับมันจะเปลี่ยนตามทันทีเลยนะครับดูดิ จากเมื่อกี้เป็นลายบราซิลตอนนี้กลายเป็นลายอันนี้แล้วโอเคถ้าเกิดผมเปลี่ยนอีกรอบล่ะเปลี่ยนกลับเป็นลายบราซิล มาดูที่รางวัลนะครับ เห็นไหมครับ กลับเป็นบราซิล โอเค แต่เราจะใส่ใจมากครับ วันนี้เราจะมารีวิวแพ็กทหารผ่านศึก ที่จริงแล้ว minigun ผมก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่รีวิวนะ ผมจะเอาเป็นคลิปหน้าแล้วก็จะทำคลิปยาวเลย แต่คลิปนี้ผมเอาคลิปสั้น คลิปสั้นหาอะไรผ่านมาหกนาทีแล้วเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ก็คือชุดอ่าอ่าชุดทหารผ่านศึกนั่นเองครับ เรามาดูที่อย่างแรกคือส่วนหัวนะครับอ่าแผลเป็นของทหารผ่านศึกนะครับ คือมันเป็นที่ตาใช่ไหมที่ตาอย่างเดียวนะครับ ลดความเสียหายจากอาวุธจู่โจม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คืออีเวนต์นี้มันให้ใช้อาวุธจู่โจมทั้งอีเวนต์เลยนะครับ ก็เลย กลายเป็นว่า อืมนั่นแหละครับ ส่วนแล้วก็ให้ความแม่นยำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเพิ่มอัตราการยิงของอาวุธจู่โจม สิบเปอร์เซ็นต์ คือทำให้มันยิง คือมันลั่นไวขึ้น วัดลั่นแบบลั่นโคตรเร็วอะถ้าไปใช้กับ Rainbow End อะคือแบบมึงไม่ต้องถามเลยแบบ อื้อหือเร็วยิ่งกว่าขี้แตกตายห่านะครับ แล้วก็ให้การป้องกันให้ความแข็งแรง สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้านระเบิดนะ แล้วก็ส่วนขาเพิ่มความแม่นยำของอาวุธจู่โจมขณะ ยืนนะ อ๋อ คือถ้าเรายืนอยู่กับที่แล้วเรายิงศัตรูนะครับที่มันเคลื่อนไหวไปมา มันจะทำให้ยิงโดนมีมันจะทำให้ยิงโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็ให้ความว่องไวอีกเจ็ดด้วย ส่วนอาวุธนะครับก็คือเนี่ยปืนกลทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับ คือมันจะเหมือนกับปืนกลสำหรับมือใหม่มากเลยนะ แต่เพียงแค่เปลี่ยนเป็นสีทอง แล้วก็ทำให้ magazine มันยาวลงมาขึ้นจากเห็นไหมอันนี้มันสั้นๆเนี่ย อันนี้มันสั้นๆ เห็นไหม magazine สั้นๆ แล้วก็ไอ้ตรงที่โค้งลงมาด้านหน้ามันก็ไม่สั้น เอ้ยไม่ยาวครับ แต่อันนี้มันยาวเป็นสีทอง แล้วก็ magazine ยาว คือมันเป็นปืนคิดนั่นเองนะครับ เป็นปืนคิดที่เรารู้จักกันในเกมต่างๆนานาแหละนะ แต่ว่าเขามาทำเปลี่ยนใหม่เนาะ โอเคนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ ความเสียหายสามขีด ระยะสามขีด แม่นยำสามขีด แล้วก็ความคล่องตัวสามขีดนะ เป็นปืนที่ ความเสียหายมันจะเท่าๆกันนะครับ มันจะเท่าๆกันกับปืนนี้เลย คือมันเท่ากันเลยนะ จริงๆ เนี่ย ถ้าไม่ ผมจะให้ดูทั้งมีชุดบวกแล้วก็ไม่มีชุดบวกนะครับ คือไอตัวเนี้ยมันบวกการลั่นไวครับ แล้วก็มันจะมีขาของอ่าชุดอะไรนะ โอ้โห ภาพนี้ บาตาบาดใจ นะครับ มา ดูนะครับ ชุดนี้จะวิ่งช้าไปหน่อยนะ แต่ดูการลั่นไวของมัน เนี่ยครับ แป๊บเดียวตาย ดูดิ แม่งลั่นไวชิบหายควายทอด อุ้ย แต่ว่าถ้าใช้ไม่ดีมันก็ คือมันจะเหมือนกับปืนกลสำหรับมือใหม่เลยครับ แต่ว่าแค่มันแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เอ่อลั่นไวกว่าเดิมนะครับ แค่นั้นแหละ ดู ส่วน reload ก็จะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ระยะยิงได้โคตรมหากาพย์แห่งความไกล คือปืนนี้มันจะมีเหมือนกันอยู่แค่ มันเหมือนอยู่กัน สามถึงสี่ ปืนนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูสักหน่อยแล้วกัน แต่ปืนนี้มันสายนั่นเองนะครับ auto lock ไม่เหนียว แต่ว่าถ้ายืนอยู่กับ คือมันเป็นปืนที่ต้องยืนอยู่กับที่เท่านั้นแหละ ถึงจะ auto lock โคตรเหนียวเลย แต่ถ้าเราเดินไปมาเนี่ยครับ มันจะ ไม่เหนียวนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะพูดมากไปหน่อยหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้ cast มาตั้ง สามสี่ วันแล้วเนี่ย อืม เนี่ยครับ แป๊บเดียวตาย อุ้ย อุ้ยชิบหาย นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับปืนกลแล้วก็ชุดนี้นะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดของนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ นี่คือแบบที่บวกนะครับ สำหรับบวกการลั่นไว ถ้าเราเกิดไม่บวกความลั่นไวล่ะ อ่า ขอเป็นวิ่งไวๆหน่อย ขอเป็นอิลิเซียมแล้วกันเนาะ มาครับ มาเลย ด่านเดิม เออ ผมว่าจะไปใช้ด่านวิจัยดีกว่า เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นด่านประจำของอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกไปว่าด่านวิจัยกลับมาแล้วนะครับ โอเค ดูการลั่นปกติของมัน คือการลั่นของมันอะแบบที่บวกแล้วก็ไม่บวกครับ แม่งไม่ต่างกันเลยนะครับ เอาจริง ดู มันไม่ต่างกันเลยนะครับ คือถ้าเกิดใช้ลั่นไวเนี่ย มันจะเหลือแมกกาซีนอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดนัดนะ แต่ว่าถ้า ถ้าแบบไม่บวกคือจะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้านัดเนี่ยครับ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวขาของทหารอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ขา ใส่นี่ไปก่อนนะกัน อ่า ส่วนตัวมันเพิ่มอันนั้นใช่ปะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ขานี่เพิ่ม อ๋อ เราจะมาบวกความแรงให้กับปืนกันนะ แบบที่บวกแบบสัสๆเลยแหละ อันนี้คือทำให้แม่นใช่ปะ ส่วนหัว อืม นี่ครับ เป็นความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ขณะเคลื่อนที่แล้วก็แบบยืนอยู่กับที่ครับ อืม นะครับ มาดู คือแม่งน้ำหนัก น้ำหนักเสียงปืนนี่แม่งหนักกว่าตอนนั้นแรก ระยะนี้ยิงได้ไกลมากเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแมกกาซีนจะหมดดูนะครับ แม่งยิงนี่โคตรมหากาพย์แห่งความไกลเลย ไอ้เหี้ยระเบิด อือหือ ปืนกลนะครับ นี่คือแบบที่บวกสัสๆเลยแหละ แล้วก็เราจะลองมาใช้กับ Rainbow End กันบ้างนะครับ สำหรับปืนต่างๆ นะ โอเค คือปืนเนี่ยมันก็เหมือนกันอยู่สามปืนอย่างที่ผมบอกเลยครับ หนึ่งคือมันเหมือนกับ อ่า minigun นั่นเองครับ ปืนนี้มันแรงพอๆกับ minigun เลยแบบ เอาง่ายคือมันเกือบเท่ากันเลยแหละ แต่ minigun จะแรงกว่าหน่อยนึงนะครับ ต่อไปครับ ปืนที่มันเหมือนกันกับอันนี้ก็คือปืนนี่ครับ ปืนกลมือ หรือว่าอะไรนะ เอส เอ็ม จี Holy นะ ไม่รู้อะ ผมจำมาจากเพลงมีตะวันนะครับ ก็ ก็แรงเท่ากันกับปืนนี้นะครับ แต่ว่าปืนจะลั่นไวกว่านะครับ และแมกกาซีนจะเท่ากันแหละมั้ง ไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ปืนไรเฟิลจู่โจม คือมันจะเหมือนกับปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับ แล้วก็ อ่า ไหนว่า แล้วก็ปืนกลมือ แล้วก็ minigun นะ เหมือนกันสามปืนนี้นะครับ เหมือนกันมากเลยนะครับ เป็นเฟีย เป็นฝาแฝดเลยก็ได้นะ แฝดสามนะนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า อ่า มันขอมานักหนานะครับ ไอ้ต่ายเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ไก่ ไก่เนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวรอบหน้าผมรีวิวกระต่ายให้ก็ได้ครับ นะครับ แต่รอบนี้ คือรอบนี้ผมจะรีวิวชุดนี้ก่อน แล้วก็รอบหน้าเป็น minigun แล้วก็คลิปยาว แล้วก็สายดึกจะเป็นกระต่ายนั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ชุดรวมนะครับ พี่ต่ายแกกลับมาขาย แล้วก็ทำไมถึงกลับมาขาย เพราะว่าส่วนขาของพี่ต่ายเนี่ยมันไอ้นี่มันดูดดูดเหรียญอย่างที่ผมบอกเลยมันดูดเหรียญของฮาโลวีนแล้วก็ ดูดเหรียญพลังของอันนี้ด้วยนะ เนี่ยดูดเหรียญสามเหรียญเนี่ยมันดูดได้ด้วยระยะเก้าเมตรนั่นเองนะครับ หืมอะไรเหรอ ตัวเลือกไป นะครับเอาช่างเถอะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอไว้แค่นี้นะครับ ประมาณสิบสองนาทีโอเคก็ดีๆนะครับ โอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดิเออลืมไปนะครับ อ่ามันต้องเปรียบเทียบกันก่อน ต่อไปครับมาใช้กับปืนอันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องติดชุดรวมกันดิ อ่า ติดเป็นพี่ต่ายไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ ส่วนอาวุธก็ไปเปลี่ยนเป็นอ่าปืนต่างๆนานา คือถ้าให้มาเทียบกับ Rainbow End นี่ไม่ติดเลยครับ เพราะว่าผมคิดผิดนะปืน Rainbow End แรงกว่าปืนนั้นมหาศาลเลยนะครับ โอเคเราจะมาใช้ด่านของมันกันเองนะครับ เป็นด่านประจำของมัน อืมจะกลับประจำอีกเนี่ยครับ ชุดนินจาที่มาใหม่ มันเหมือนชุดนักหมอคุณหมอมากกว่านะอะดูอัตราการลั่นของมันนะครับ ก็ไวอยู่พอตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องมาดูที่ความเสียหายครับ อ่าเอาจริงๆนะปืนนี้ความเสียหายมันจะคือ magazine มันน้อยกว่าปืนนั้นครับ แล้วก็ความเสียหายนี่เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันจริงๆครับดู คือปืนนั้นอ่ะมันถึงถ้าใครหลายคนนะสังเกตคือมันจะตายช้ากว่าปืนนี้ใช่ป่ะ ปืนนี้มันจะตายไวกว่า แต่ว่า อันนี้ครับ อะไรวะ คือไอ้ปืนเนี้ย magazine มันน้อย แต่ว่าอัตราการลั่นมันจะช้ากว่า แต่ว่ามันจะแรงกว่าแค่นั้นนะครับ ปืนนั้นมันจะลั่นไวกว่า แต่ว่าจะความเสียหายน้อยกว่า แต่ว่าที่จริงนะสามสามปืนเนี่ยที่ผมเอามาบอกที่ผมบอกเนี่ย ก็คือมันความเสียหายเท่ากันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ว่ามันลั่นไวกับลั่นช้าแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือปืนไรเฟิลจู่โจมมันเองนะครับ แต่ว่าปืนเนี่ย ดูนะครับ ปืนนี้มันลั่นไวอยู่แล้ว แล้วยิ่งจะให้บวกการลั่นไวให้มันอีกอะ คือแบบมันจะให้ แบบสองวิตายเลยไหมเนี่ย มา minigun ชัวชัวดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะครับ minigun ชัวชัว แต่ปืนนี้ข้อเสียคือมันอยู่ในระยะไกลครับ ระยะไม่ไกลครับ คือหนึ่ง magazine เนี่ย ถ้าอยู่ระยะไกลสุดของมันครับ คือแบบ อยู่ห่างที่สุดของมันแล้วอ่ะ เออ นั่นหนึ่ง magazine คือหนึ่งคือหนึ่งตัวเลยครับ ถ้าการป้อง ไม่ว่าจะการป้องกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็นั่นแหละครับ อืม หนึ่ง magazine คือตายหนึ่งตัวครับ ระยะไกลนะ เนี่ยครับ แม่งลั่นไวชิบหาย minigun ชัวร์ๆเลยเนี่ย อืม ไป หาต่อ หาต่อ นิดหน่อย โอ้โห โคตรพองโคตรแม่งโชกุน แต่เลือดวีแบล็กก็ลดช้าอยู่นะครับ ปะ ต่อไปก็ อาวุธสุดท้ายนี่นะครับ ก็คือปืน minigun แต่ว่าเราจะไว้รอบหน้านี่นะครับสำหรับ minigun นะ แล้วก็สำหรับวันนี้รายการ DEAD IN GAMER ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะแจ็ค เออ ไม่ได้ดิ อืมเดี๋ยวกลับแนวทางกันก็สำหรับวันนี้รายการ DEAD IN GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ผมก็กลับมาตามมาทำคลิปตามปกติแล้วนะครับ ประมาณสักบ่ายๆนะบ่ายๆผมจะอ่า เออเดี๋ยวผมลงคลิปนี้เสร็จผมทำทำต่ออีกคลิปเลยดีกว่าเพราะว่าใจมันอยากทำนะครับ แล้วก็จะได้ดูอีกทีตอนรอบดึกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกสักสักชั่วโมงกว่าๆอาจจะได้ดูละมั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ see you แล้วก็ bye ค่อยๆตายกันหน่อยนะครับ